กองทัพที่ไม่ได้ผ่านการพ่ายแพ้จะเป็นกองทัพที่ดีไม่ได้ โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ไม่เคยมีกองทัพไหนที่รบร้อยครั้งแล้วจะชนะร้อยครั้ง บางครั้งอะครับ การที่เราเองมีกองทัพที่มีจำนวนนักรบที่มากมาย อาจจะตายน้ำตื้น แพ้ด้วยกองทัพที่มีจำนวนน้อยก็ได้ การที่เราแพ้ในครั้งนี้ เราอย่าท้อ เราต้องสู้ถอย เราต้องตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะสู้ต่อไป เพื่อที่จะได้เอาชัยชนะกลับคืนมาได้อีกครั้ง บางครั้งนะครับ เราเองนะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจหรือประมาทกับคู่ต่อสู้ บางสิ่งบางอย่างที่เราชนะมาอย่างต่อเนื่อง มันจึงทำให้เราฮึกเหิมลำพองใจ ดูถูกและสบประมาทคู่ต่อสู้ แม้กระทั่งตัวเล็กตัวน้อยก็ตาม เหล่านั้นนะครับ มันจะเป็นจุดอ่อนของกองทัพเราที่จะย้อนกลับมาทำให้กองทัพเราเกิดความพ่ายแพ้และปราชัย สิ่งต่างๆนะครับ มันเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้ตลอดเวลาว่า ครั้งนี้เราแพ้อะไร และครั้งต่อไปเราจะเอาชนะอย่างไร ด้วยวิธีการอย่างไร ที่ภาษาทั่วไปเขาบอกว่าปิดประตูแพ้ ในวงการธุรกิจก็เหมือนกัน มันอาจจะมีขาดทุนหรืออาจจะมีกำไรบ้าง ในสภาวะที่ไม่ปกติเช่นนี้ ทุกคนอาจจะประสบปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างอยู่ในสภาวะที่ขาดทุน แต่ว่าขอให้ทุกคนตั้งใจและหาวิธีการแก้ไขไป เพราะว่าเชื่อได้เลยครับว่าแต่ละธุรกิจแต่ละพื้นที่ต้องมีแนวทางและมีช่องทางในการทำมาหากินต่อไป วันนี้อาจจะกำไร วันนี้อาจจะขาดทุน อย่างไรก็ตาม แต่ว่าพื้นฐานของทางธุรกิจของเรายังอยู่ และพร้อมที่จะฟื้นฟูเพื่อที่จะต่อยอดออกมาเป็นธุรกิจที่เข้มแข็งต่อไป ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ ฟันฝ่าและก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน แล้วเราจะเป็นผู้ชนะในสนามรบทุกสนาม จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ